เครียดกินอ้วนเครียดกินอ้วนเครียดกินอ้วน เครียดกินอ้วนเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี คุณรู้จักกระบวนการเครียดกินอ้วนแต่จะมีกี่คนที่เข้าใจว่าเครียดแล้วทำไมต้องกินแล้วจึงไปออกอ้วน วันนี้มาคุยกันเลยละเอียดละเอียดเลยนะ เริ่มกันที่คุณต้องทำความเข้าใจสมองของตัวคุณเอง รู้หรือไม่ว่าสมองของมนุษย์เราเนี่ยนะครับถ้าแบ่งตามวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต แบ่งออกได้เป็น3ยุค สมองแบบที่1เขาเรียกว่าสมองแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่ สมองแบบนี้มีเฉพาะในมนุษย์เท่านั้น และสมองแบบนี้เองทำให้เรามีภาษาพูด ทำให้เราสามารถออกแบบบ้านออกแบบคอนโด ในขณะที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคอื่น สร้างบ้านไม่เป็น สร้างคอนโดไม่ได้ หรือแม้กระทั่งสัตว์ประเภทอื่นอย่างนกคุณดูนก กี่พันกี่ร้อยปี ก็ทำรังสไตล์เดิมๆนึกออกไหมนกไม่สามารถพัฒนารังของตัวเองให้มีความแบบว่าสูงที่สุดในโลกได้ไม่ได้ และสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่นี้เองก็ทำให้เรา สามารถ create เมนูอร่อยๆได้
เราทำข้าวผัดเราทำส้มตำ แต่คุณเคยเห็นช้างทำข้าวผัดทำส้มตำหรือเคยเห็นลิงมาตำน้ำพริกอะไรไหมไม่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆเขาทำแบบเราไม่ได้
สมองแบบที่2ครับเรียกว่าสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคเก่า สมองแบบนี้ทำให้เราอยู่กันเป็นสัตว์สังคม อยู่กันเป็นสังคมอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน มีความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก ไม่เหมือนสัตว์บางประเภทอย่างเช่นคุณดูเต่า เต่านี้ออกไข่ใช่ไหม ออกไข่ที่ชายหาดนะแล้วตัวเองก็ทิ้งไข่แล้วก็ลงไปทะเล แต่สมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคเก่าเนี่ยก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะอันนี้นอกเรื่องนิดนึง
คือมันทำให้พวกเรามีธรรมชาติของการแบ่งชนชั้นวรรณะ คุณเคยดูหนังการ์ตูนเรื่อง Lion King ไหมมันมีไอ้ตัวละครตัวหนึ่งชื่อสกานะสกาเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันสู้แล้วมันแพ้ไอ้ตัวมูฟาซามันก็เลยต้องไปเป็นอีสิงโตตัวผู้ท้ายแถวอย่างเงี้ยนะครับ
ฉะนั้น ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะอ่ะแต่ว่าสมองของ สุดท้ายเนี่ยที่ผมอยากจะเน้นย้ำที่สุดซึ่งเป็นกุญแจไขสู่ความเข้าใจว่าทำไมเครียดจึงกินจึงอ้วนเนี่ย มันเรียกว่าสมองของสัตว์เลื้อยคลานซึ่งมีอยู่ในตัวเรา สมองของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะครับมีหน้าที่ทำทางด้านของการตอบสนองเชิงสัญชาตญาณ เช่น คุณเอามือไปโดนของร้อนคุณต้องเอามือออกทันที คุณเอามือออกทันทีโดยที่คุณไม่ต้องมามีกระบวนการคิดสั่งเป็นภาษาเลยว่าอุ๊ยร้อนนะอุ๊ยเอามือออกเถอะนะไม่ต้อง คุณกระทบปุ๊บคุณกระเด้งออกทันทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือสัญชาตญาณแบบหนึ่งแล้วนะแต่นอกจากนั้น สมมุตินะครับ เราออกกำลังกาย ตัวมันอุณหภูมิมันสูงขึ้น ร่างกายทำไงครับ ขับเหงื่อออกมาอันนี้ก็เป็นวิธีการระบายอุณหภูมิระบายความร้อนออกจากร่างกายนี่ก็เป็นสิ่งที่สมองของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยทำเหมือนกัน สมองของสัตว์เลื้อยคลานที่ว่าเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ข้างในมากๆอยู่แทบจะเรียกว่าตรงกลางของสมองเราเลย นะ ไอ้ตรงกลางของสมองเนี่ยครับหลายคนจะเรียกมันว่าไฮโปทาลามัสมันมีหน้าที่รักษาความสมดุลให้เราทั้งร่างกายและจิตใจตัวอย่างของร่างกายเมื่อกี้พูดไปแล้วตัวอย่างของจิตใจก็นี่เลย เครียด กิน อ้วน ไฮโปทาลามัส มีหน้าที่รักษาสมดุล ในระยะเวลาอันสั้นมีหน้าที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเครียด คุณจะเครียดจากอะไรได้บ้างเช่นเครียดจากการทำงาน เครียดจากการ ความขัดแย้งในความสัมพันธ์คุณอาจจะทะเลาะกับคู่ครองหรือแฟนหรือสามีหรือภรรยาอะไรก็แล้วแต่ เครียดจากการที่ไม่ได้ดั่งใจ เหล่านี้ รวมไปถึงเครียดจากการเชียร์กีฬา เครียดจากการดูซีรีส์ที่โอ้ยนางเอกถูก เอาเปรียบเหลือเกินหรือว่าพระเอกถูกแกล้งถูก ทำร้ายเหลือเกินนู่นนี่นั่น พวกนี้ก็เครียดนะ แล้วพอเครียดแบบนี้เนี่ย ความสุขมันลดลง พอความสุขลดลงไฮโปทาลามัส ก็บอกว่าเฮ้ยอย่ากันนั้นเลย เราจะต้องทำอะไรบางอย่างให้ความสุขกลับคืนมา ผู้ชายหลายคนทำงานเครียดเครียดความสุขลดลงตกเย็นกินเบียร์ ผู้หญิงหลายคนทำงานเครียดเครียดไม่ต้องรอให้ตกเย็นเลยช่วงบ่ายโซยเลยชานมไข่มุก นะ เสร็จแล้วก็มีอีกหลายคน เครียดปุ๊บนะโอ้ยปัญหารุมเร้านู่นนี่ไปลงยาเสพติดก็มี แต่คนส่วนใหญ่ เมื่อเครียดแล้วจะกิน ไม่ว่าจะเป็นการกิน การดื่ม การเสพ รวมไปถึงการเล่นเกมแล้วชนะเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฮอร์โมนที่เรียกว่าโดพามีนมันหลั่งออกมา แล้วพอฮอร์โมนโดพามีนหลั่งออกมา เราก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลาย ผ่อนคลายเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีระดับความสุขกลับคืนมา ความเครียดก็ลดลงหรือหายไปนั่นเอง แม้จะเป็นชั่วคราวไฮโปทาลามัสเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ดังนั้นเมื่อเครียดก็กิน แล้วเวลากินส่วนใหญ่เรากินอะไรครับ เรากินสิ่งที่เราชอบ เพราะเรากินแล้วมันพอใจไง แล้วเราก็อิ่มแล้วเราก็ นอน โอเค เพราะฉะนั้นมันก็อ้วนสิครับ คราวนี้ เมื่อโดพามีนมันหลั่งออกมาแบบนี้นะครับ ร่างกายหรือสมองของเราเนี่ยมันเกิดกระบวนการต่อไป3อย่าง เขาเรียกว่าเรียนรู้จดจำต้องการ เรียนรู้ว่าอะไร เรียนรู้ว่าเฮ้ยเมื่อถึงสถานการณ์แบบนี้ ความสุขลดลง ความเครียดเพิ่มขึ้นแบบนี้ ฉันสามารถ ประกอบกิจกรรมอันเนี้ย เช่นประกอบกิจกรรมการกิน หรือเสพ หรือเล่นเกม หรืออะไรเงี้ย เพื่อให้ โดพามีนหลั่งแล้วความสุขกลับคืนมา ข้อที่2จดจำ คือ ถ้าเครียด ถ้าฉันจะทำกิจกรรมนี้ ฉันจะต้องกินไอ้นี่ เพราะไอ้เนี่ย มันหอมหวานมันอร่อย เพราะไอ้เนี่ยมันมีไอ้เม็ดหยุ่นหยุ่นกลมๆ ดูดเข้าไปพร้อมกับน้ำชาที่มันหวานหวานชื่นใจแล้วมีหยุ่นหยุ่นกลมๆได้ เคี้ยวๆเนี่ย น้ำลายออกมาอย่างเงี้ยนะโอ้ยโดพามีนมันหลั่งแล้วมันสบาย เสร็จแล้วกระบวนการสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการนี้ก็คือต้องการ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขน้อยลงมีความเครียดมากขึ้น คุณต้องการสิ่งนั้นซ้ำๆคุณต้องการกินซ้ำๆบางทีบางคนคุณต้องการของแซ่บๆบางคนต้องการของหวานๆแล้วแต่ อยู่ที่ร่องหรือจริตของแต่ละคน แต่นั่นแหละ มันก็หนีไม่พ้นเครียดกินอ้ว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 น อยู่ร่ำไป คุณเข้าใจแล้วใช่ไหม ว่ากระบวนการนี้เครียดกินอ้วนมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ถ้าอย่างนั้น ถ้าเป็นไปได้ ลดความเครียดเพิ่มความสุขด้วยกิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่การกินการเสพการเล่นเกม การออกกำลังกายเบาๆหรือปานกลางจนกระทั่งคุณเหงื่อออก ทำ 15 นาทีเป็นอย่างน้อยและไม่เกิน 60-75 นาที ทำให้คุณหลั่งเอนดอร์ฟิน เมื่อคุณหลั่งเอนดอร์ฟินแล้วคุณจะมีความสุขเช่นกัน คุณจะสดชื่นและ alert ไปอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมง อันนี้เรียกว่า endorphin effect เพราะฉะนั้นคุณควรจะ เมื่อเครียดนะครับ ไปหาทาง ออกกำลังกายแล้วหลั่งเอนดอร์ฟินซะ แต่อย่าทำหลัง2 ทุ่ม เพราะหลัง2 ทุ่มคุณ dopamine effect ไปอีก 3-4 ชั่วโมง สมมุติคุณออกกำลังกายเสร็จตอน5 ทุ่ม โห คุณจะตื่นไปอีกถึงแบบว่าหลังตีหนึ่งตีสองเลยอะแล้วค่อยหลับ อันนั้นก็ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะนอนไม่เป็นเวลา กินไม่เป็นเวลา ก็จะทำให้คุณอ้วนได้เหมือนกัน แล้วเราก็จะเจอกับเรื่องนี้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ